สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สามีเจ๊หมูไปตลาดมาแล้วซื้อวัตถุดิบมาทำกระเพาะปลาให้ทาน กระเพาะปลาที่นางทำเนี่ยจะใส่น่องไก่ไปด้วยนะคะ บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมมาก ได้เคี้ยวเห็ดหอมกันเพลินๆ บ้านไหนมีสมาชิกเยอะทำเยอะๆทานได้ทั้งครอบครัวไปเลยค่ะ ไม่รอช้าไปดูนางทำที่ครัวกัน เริ่มจากนำเห็ดหอมมาหั่น หั่นให้เป็นชิ้นขนาดเท่าๆกันค่ะ กระเพาะปลาจะขาดเห็ดหอมไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่อร่อย หั่นเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำกระเพาะปลามาหั่นเป็นชิ้นให้เท่าๆกัน ไม่ต้องหั่นใหญ่มากนะคะ เวลาต้มกระเพาะปลาจะพองตัวขึ้นอีกค่ะ หั่นเสร็จแล้วนำไปต้มให้สุกก่อนเลย เทน้ำเปล่าลงไป จากนั้นใส่น้ำส้มสายชูลงไปและนำกระเพาะปลาที่เตรียมไว้ลงไปต้ม ที่สามีเจ๊ใส่น้ำส้มสายชูลงไป เพื่อจะดับกลิ่นคาวของกระเพาะปลานะคะ รอสักพักพอกระเพาะพองตัวสุกแล้ว ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะ จากนั้นใส่ซุปก้อนลงไปค่ะ ตามด้วยรากผักชี ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว เหล้าจีน ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายพริกไทยป่น จากนั้นคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีเลยค่ะ พอเดือดแล้วนำน่องไก่ใส่ลงไป คนให้น่องไก่แตกตัวออกจากกัน จากนั้นใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ตามด้วยกระเพาะปลาที่ต้มไว้ จากนั้นคนเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากัน คนไปเรื่อยๆให้เข้ากันดีเลยค่ะ ต่อมาก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ ชอบมากก็ใส่มากได้เลย จากนั้นก็ใส่น้ำแป้งมันลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆ ให้น้ำกระเพาะปลานั้นมีความเหนียวและข้น ใครจะใส่วัตถุดิบอย่างอื่นก็จัดได้ตามชอบเลย คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวกระเพาะปลาจะเละได้ จากนั้นก็ใส่ไข่ที่ต้มไว้ลงไปค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันอีกรอบ คนไปเรื่อยๆ รอให้ทุกอย่างสุกดี แล้วโรยผักชีลงไปค่ะ พอได้ที่แล้วนำมาตักใส่ถ้วยที่เตรียมไว้ได้เลย ตักให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูกระเพาะปลา วิธีนี้ทำง่ายมากค่ะ สามารถปรุงรสตามใจชอบได้เลย ใครที่อยากทำขายก็สามารถจดสูตรนี้ไปทำกันได้เลยนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมู ทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ